สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ดังนี้ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ลงพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลชัยบุรี เพื่อติดตามผลการจัดการด้วงแรด โดยใช้วิธีแบบผสมผสาน ให้เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าว ซึ่งมีพื้นที่เสียหาย 2 ไร่ 3 งาน โดยการใช้กับดักฟีโรโมนล่อตัวเต็มวัยมาทำลาย การใช้ชีววิธี ใช้เชื้อราเมตาไรเซียมในกล่องล่อด้วงแรดให้มาวางไข่ และใช้ตาข่ายดักตัวเต็มวัย โดยจากการติดตามผลพบว่าการจัดการด้วงแรดด้วยวิธีผสมผสาน ได้ผลดีมีด้วงแรดมาติดตาข่ายที่ดักไว้ และอยู่ในถังที่ใช้กับดักฟีโรโมนล่อ ทั้งนี้ได้แนะนำให้เกษตรกรจับมาทำลาย และเฝ้าระวังหมั่นสังเกตสวนของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เมื่อวันที่ 18 19 21 และ 22 กรกฎาคม 2565 สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ลงพื้นที่ตำบลลำปำ ตำบลชัยบุรี และตำบลโคกชะงาย ให้บริการรับขึ้นทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี 2565 ตามแผนเร่งรัดการขึ้นทะเบียนเกษตรกร พร้อมทั้งได้แนะนำการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน สมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิตอลฟาร์มบุ๊ก ทำให้เกษตรกรสามารถปรับปรุงข้อมูลการประกอบกิจกรรมการเกษตรได้สะดวกรวดเร็ว ทันใจและสามารถตรวจสอบสิทธิที่ได้รับการช่วยเหลือตามโครงการ และมาตรการต่างๆ ของรัฐได้ พร้อมประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ อีฟอร์มผ่านทางเว็บไซต์ โดยขณะนี้เปิดให้ใช้งานเฉพาะเกษตรกรรายใหม่ที่ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นในพื้นที่มีเอกสารสิทธิประเภทโฉนด นส.4 ถือเป็นการยกระดับการให้บริการกับเกษตรกรที่มีความพร้อมสามารถเข้าถึงบริการหรือมาตรการภาครัฐได้อย่างรวดเร็ว โดยมีเกษตรกรมารับบริการแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจำนวน 250 ราย